20 อันดับค่าหัวที่สูงที่สุดในเรื่องวันพีชจะมีใครกันบ้างและค่าหัวเท่าไหร่กันบ้างไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็สำหรับวันพีชในปัจจุบันนี้มีการตั้งค่าหัวนะครับมีการตั้งค่าหัวทั้งสองฝั่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งนะครับกองทัพเรือนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับฝั่งโจรสลัดหรือกองทัพคณะปฏิวัตินะครับก็มีการตั้งนะครับแบบครบครันแล้วล่ะวันนี้ผมเลยรวบรวมมาแล้วกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่มีค่าหัวในเรื่องวันพีซใครคนไหนนะครับอันดับสูงที่สุดนะครับนับตั้งแต่อันดับที่20จนถึงอันดับที่1เลยแล้วก็ไปดูกันดีกว่าว่าจะมีตัวละครที่คุณนั้นชื่นชอบหรือไม่เป็นการอัปเดตล่าสุดเลยและเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเราไปเริ่มต้นที่อันดับที่ 20 แล้วก็ 19 นะครับด้วยความที่ว่า 2 คนนี้เนี่ยค่าหัวเท่ากันโดยจะเป็นดอลลี่แล้วก็โบรกี้นั่นเองนะครับโดยทั้ง 2 คนนั้นมีค่าหัวใหม่อยู่ที่ 1,800 ล้านเบรีหากใครจำกันได้นะครับว่าก่อนหน้านี้ค่าหัวอยู่ที่ 100 ล้านเบรีเท่านั้นแต่ด้วยอัตราเงินเฟ้อผ่านมา 100 ปีนะครับแล้วก็กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งที่เกาะเอเคสนะครับจึงทำให้ทั้ง 2 คนนี้นะครับค่าหัวพุ่งทะยานมาเลยอยู่ที่อันดับ 20 แล้วก็ 19 นะครับอันดับเดียวกันก็ได้ 20 20 ก็ได้ 19 19 ก็ได้แล้วแต่จะคิดละกันโดยอยู่ที่ 1,800 ล้านเบรีนะครับแน่นอนว่าแข็งแกร่งนะครับเป็นหัวหน้ากลุ่มคนยักษ์จึงทำให้ด้วยบุญบารมีต่างๆนะครับแล้วก็ผลงานและการที่เอเคสผมว่าก็ค่อนข้างเหมาะสมเลยนะกับค่าหัว 1,800 ล้านเบรีไปต่อที่อันดับ 18 สำหรับเซอร์คอกโคไดนะครับหลังจากที่ออกมาจาก7เทพโจรสลัดทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะดีไปหมดเลยนะครับโดยค่าหัวของเขานั้นอยู่ที่ 1,965 ล้านเบรีนะครับก็จริงๆแล้วเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังตัวจริงขององค์กร Cross Guild นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงรากฐานและการขององค์กร Cross Guild นั้นใครกันเป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งมาหาเงินทุนต่างๆอะไรก็แล้วแต่เป็นคนชักชวนคนอื่นด้วยผมมองว่าก็เป็นคอกโคไดนี่แหละครับแต่ด้วยความที่ว่าไม่อยากจะออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่เลยทำให้เขานั้นเลือกจะอยู่เบื้องหลังแทนนะครับแต่ด้วยวีรกรรมต่างๆที่มีตั้งแต่สร้างองค์กรบาล็อกเวิร์กจนมาถึงปัจจุบันนี้ไม่แปลกที่คอกโคไดนั้นจะมีค่าหัวที่พุ่งมา 1,965 ล้านเบรีนะครับหลังจากที่เขานั้นไม่ได้เป็น7เทพโจรสลัดแล้วไปต่อที่อันดับ 17 สำหรับโลกิกับค่าหัว 2,600 ล้านเบรีโดยค่าหัวของโลกินั้นนับได้ว่าเป็นค่าหัวที่พิเศษในเรื่องวันพีซโดยมีการระบุชัดเจนว่าเป็นค่าหัวพิเศษตั้งโดยฝั่งรัฐบาลโลกปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเฉลยชัดเจนว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หมายถึงวันที่ผมอัดคลิปอยู่นะซึ่งแน่นอนว่าโลกินั้นนะต้องเก่งแน่นอนเพราะว่าต้องให้คนยักษ์เนี่ยทั้งเกาะเลยในการรุมเขาถึงสามารถจับตัวเขาได้แล้วก็มีการขิงไว้ด้วยแหละครับว่าหากตนเองนั้นหลุดไปได้แล้วก็นะครับโลกนั้นเนี่ยก็จะพังพินาศด้วยมือของเขาเองนะครับจุดนี้น่าสนใจมากเลยเจ้าชายโลกิไม่ว่าจะเป็นความพิเศษของการตั้งค่าหัวนะครับและความสามารถบอกเลยว่าตัวท็อปตัวตึงคนนึงแน่นอนล่ะของโลกวันพีซแล้วก็อันดับที่ 16 จนถึงอันดับที่ 10 นะ แล้วก็ขอบอกก่อนว่าอันดับที่ 16 จนถึงอันดับที่ 10 ต่อจากนี้จะมีค่าหัวเท่ากันหมดเลย 3,000 ล้านเบรีไม่ว่าจะเป็นฝั่งทหารเรือแล้วก็โจรสลัดนะครับโอเคเราไปไล่เรียงกันเริ่มต้นที่อันดับที่ 16 คนแรกนะครับสำหรับพลเรือเอกฟูจิโทระนะครับก็ด้วยความที่ว่ามีการระบุชัดเจนคนที่เป็นระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือนั้นจะมีทั้งหมด 3 ดาวหรือนะครับมีค่าหัว 3,000 ล้านเบรีซึ่งฟูจิโทระนั้นถึงแม้เพิ่งจะมาเป็นนะครับทหารเรือได้ไม่นานแต่เขานั้นนะครับก็สามารถก้าวขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดเลยในการเป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือด้วยระบบใหม่นะครับก็คือเป็นการคัดมาถ้าเองเก่งพอเจ๋งพอก็สามารถเป็นพลเรือเอกได้นะครับถือว่าเป็นพลเรือเอกคนหนึ่งที่เป็นพลเรือเอกน้ำดีแล้วกันนะครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งนั้นจะหักหลังฝั่งรัฐบาลโลกแล้วกันนะเพราะดูแล้วฝั่งรัฐบาลโลกนั้นจะมีความเลวมากกว่าความดีนะแล้วก็ต่อที่อันดับที่ 15 หรือจริงๆก็เท่ากับ 16 นั่นแหละเพราะค่าหัวเท่ากันนะครับสำหรับพลเรือเอกเรียวคุกิวค่าหัว 3,000 ล้านเบรีนะครับอีกหนึ่งพลเรือเอกนะครับที่รักป่ารักโลกเหลือเกินเพราะว่ามาที่วาโนะนั้นก็ปลูกป่าให้นะครับพร้อมกับปากแซบๆของตนเองแต่ก็นั่นแหละครับด้วยระดับพลเรือเอกนะครับยังไงเนี่ยก็ไม่กากอยู่แล้วฝีมือไม่ธรรมดาแน่นอนเพียงแค่ว่าเราอาจจะไปจำภาพของเขานะครับที่ยืนแผ่รองแอร์นะครับถูกแชงนั้นใช้ฮาคิราชันในการโจมตีก็หวังว่าในอนาคตนั้นจะได้โชว์ฝีมือแล้วกันนะครับในฐานะพลเอกของกองทัพเรือที่มีค่าหัวระดับ 3,000 ล้านเบรีไปต่อที่อันดับที่ 14 กับค่าหัว 3,000 ล้านเบรีด้วยเช่นกันอย่างพลเรือเอกคิซารุนะครับก็แน่นอนว่าคิซารุนั้นเป็นพลเรือเอกยุคเก่านะครับที่ตอนนี้ก็มาอยู่ในยุคใหม่แล้วด้วยแล้วก็สร้างผลงานมากมายเลยอย่างเอกเฮดนั้นน่ะจริงๆนะครับก็ถือว่าสร้างผลงานได้โอเคเลยนะเพราะว่านะครับจัดการนะครับภารกิจที่ตนเองนั้นถูกได้รับมอบหมายมาได้สำเร็จนะครับก็คือสังหารดร.เวก้าพังและภารกิจงานต่างๆปัจจุบันนี้ผมว่าเป็นตัวตั้งตัวตีหรือว่าเป็นตัวหอกเลยล่ะถ้าอาคาอินุนั้นต้องการสั่งการคนระดับพลเอกสักคนหนึ่งในการไปต่อสู้หรือไปทำภารกิจที่มันสำคัญที่สุดเชื่อได้ว่าก็จะไว้ใจในตัวของคิซารุมาก่อนเลยนะครับแต่ก็ต้องดูว่าอนาคตนั้นจะแตกคอนะครับกับอาคาอินุหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีแม่งๆกันแล้วนะสำหรับ2คนนี้แล้วก็ไปต่อที่อันดับที่13นะครับสำหรับลอนะครับก็แน่นอนว่าลอนั้นเป็นหนึ่งคนที่ร่วมในการต่อสู้นะครับในภาควาโนะนะครับแล้วก็จัดการบิ๊กมัมไปได้โดยลอนั้นเป็นผู้ใช้พลังผลโอเปโอเปนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ค่าหัวจะ 3,000 ล้านเบรีแต่สถานะของเขาในตอนนี้ก็ย่ำแย่เลยนะครับเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดก็แตกไปเพราะว่าถูกทางด้านหนวดดำนั้นดักตบนะครับแล้วก็แย่งชิงโพนิกิฟไปหมดเลยและเชื่อได้ว่าเดี๋ยวอนาคตนั้นลอก็คงจะไปช่วยเหลือลูกเรือของตนเองไม่ทางไหนก็ทางนึงก็อาจจะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับลอไปต่อที่อันดับที่ 12สำหรับยุทธัศน์กัปตันคิดค่าหัว 3,000 ล้านเบรีก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่ร่วมมือกับลอในการจัดการบิ๊กมัมหลังจากนั้นก็เลยได้ค่าหัวมา 3,000 ล้านเบรีแต่สภาพของเขานั้นผมว่าย่ำแย่กว่าลอนะเพราะว่าจมไปทั้งเรือเลยเพราะว่าไปห้าวเป้งนะครับจะไปสู้กับกลุ่มโจรสลัดผมแดงจนในท้ายที่สุดนะครับเป็นไอหนุ่มเรือล่มนะครับถูกแชงนั้นใช้ฮาคิในการโจมตีเข้าใส่นะครับด้วยท่าเทวาอาสันแล้วก็ลงไปนอนนะครับอยู่ใต้ท้องทะเลปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าตายรอดมีคนงมมาหรือเปล่าแต่สภาพนั้นย่ำแย่สุดๆแน่นอนหากกลับมาได้ไปต่อที่อันดับที่ 11 นะครับสำหรับลูฟี่ 3,000 ล้านเบรีด้วยเช่นกันนะครับก็ยาวมาเลยตั้งแต่ ระดับที่ 16 นะครับก็แน่นอนว่าลูฟี่นั้นเนี่ยได้เป็น4จักรพรรดิหลังจากเหตุการณ์ที่สามารถชนะไคโดได้นะครับแล้วก็ร่วมมือกับคิดแล้วก็รอนั่นแหละเลยได้ค่าหัวระดับเท่ากัน 3,000 ล้านเบรีนะครับและปัจจุบันนี้จริงๆเนี่ยมันน่าจะขึ้นไปมากกว่านี้แล้วแต่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับก็ต้องรอกันอีกทีเพราะว่าลูฟี่นั้นก็ไปสร้างเรื่องสร้างราวนะครับที่เกาะเอเคอีกนะครับยังไงในท้ายที่สุดแล้วค่าหัวนั้นนะครับก็น่าจะพุ่งไประดับสูงเลยอาจจะเทียบเคียงก็ได้นะครับกับจักรพรรดิที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็น่าสนใจเลยนะสำหรับลูฟี่และก็ไปที่อันดับที่ 10สำหรับมังกี้ดีกราฟหรือปูกราฟนั่นเองนะครับปูกราฟนั้นไม่ใช่พลระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือเป็นระดับพลเรือโทนะครับแต่เป็นตำนานนะครับของกองทัพเรือและวีรกรรมต่างๆที่กราฟมีจึงทำให้ค่าหัวของเขานั้นถูกดีดพุ่งมานะครับได้ระดับพลเรือเอกเลย 3,000 ล้านเบรีแต่สถานะของกราฟในตอนนี้ก็ย่ำแย่นะครับอยู่สถานะที่หายสาบสูญไปแต่จริงๆเราก็รู้แล้วว่ากราฟนั้นไม่ได้หายนะก็คือถูกจับอยู่ในปัจจุบันนี้ก็น่าสนใจเลยแหละครับว่าถ้าหากกราฟนั้นแหกออกมาได้เลยแล้วก็เขานั้นจะถูกตั้งค่าหัวเพิ่มขึ้นมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าค่าหัวของกราฟนั้นถูกตั้งโดยองค์กร Cross Guild นะครับถ้ากราฟนั้นหลุดจากการจับกุมของกลุ่มหนวดดำได้แล้วก็ค่าหัวนั้นอาจจะพุ่งทะยานไปมากกว่านี้ก็ได้มากกว่า 3,000 ล้านเบรีไปต่อที่อันดับที่ 9สำหรับก็อตบากี้ค่าหัว 3,189 ล้านเบรีเรียกได้ว่าคนนี้คือ god ของจริงเลยนะครับฝีมือไม่จำเป็นต้องโหดมากมายอะไรทุกคนคิดว่าเขาโหดคนคนนั้นนะครับก็จะได้ค่าหัวระดับนี้เลยนะครับถือว่าค่าหัวสูงมากๆเทียบกับฝีมือของบากี้นะครับและได้กลายเป็น4จักรพรรดิไปแบบงงๆเพราะคนคิดว่าบากี้นั้นนะครับเป็นหัวหน้าขององค์กร Cross Guild แท้ที่จริงแล้วนะครับถูกกระทืบแล้วกระทืบอีกนะครับแต่เชื่อได้ว่าเดี๋ยวนะครับมันคงมีวีรกรรมของบากี้ในอนาคตแน่นอนไม่ทางใดทางหนึ่งและค่าหัวนั้นอาจจะพุ่งไปทะเยอทะยานนะครับมากกว่านี้อีกเลยได้ซ้ำด้วยความที่ว่าเป็นตัวบั๊กของเรื่องและไปต่อที่อันดับที่ 8สำหรับมีฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอันนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมค่าหัวของเขานั้นถึงพุ่งมา 3,590 ล้านเบรีด้วยวีรกรรมของมีฮอคต่างๆมากมายฝีมือความสามารถความอันตรายในฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็คงประเมินแล้วแหละครับว่ามีฮอคนั้นเก่งจริงไม่ธรรมดาจริงนะครับเป็นตัวอันตรายอย่างน้อยๆเขานั้นก็อยู่จุดสูงสุดและกันในฐานะนักดาบนะครับในสิ่งที่ตัวเองนั้นถนัดไปต่อที่อันดับที่ 7สำหรับมาเชลดีทิสหรือว่าหนวดดำค่าหัว 3,996 ล้านเบรีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สร้างวีรกรรมวีรเวรมากมายเลยนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยลูกเรือของเขาก็จับนะครับกราฟได้ใช่ไหมหรือวีรกรรมต่างๆไปตบกลุ่มรออะไรแบบเนี้ยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่เป็นวีรกรรมนะครับที่โจษจันไปทั่วโลกวันพีชแน่นอนนะครับและเชื่อได้ว่าอนาคตค่าหัวของหนวดดำมันจะมากไปกว่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ค่าหัวพุ่งมาเยอะมากๆเลยเกือบ 4,000 ล้านเบรีนะครับในระยะเวลาเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้นและไปต่อที่อันดับที่ 6สำหรับผมแดงแชงคูดกับค่าหัว 4,048 ล้านกับอีก 900,000 เบรีเรียกได้ว่าแชงนั้นอยู่มาทุกยุคทุกสมัยเนาะตั้งแต่เด็กๆนะครับสมัยเป็นเด็กฝึกหัดของเรือราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์ จนสามารถก้าวขึ้นมาเป็น 4 จักรพรรดิได้นะครับและหากนับนะครับจักรพรรดิที่มีอยู่ในยุคปัจจุบันแชงค์นั้นก็น่าจะเป็นคนที่เก่ามากที่สุดแล้วนะครับซึ่งน่าสนใจเลยว่าแชงค์นั้นกุมความลับอะไรของโลกใบนี้มากกว่าที่พวกเรารู้หรือเปล่าเพราะดูเหมือนว่าเขานั้นจะรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยในโลกวันพีซนะครับและเชื่อว่าอีกไม่นานนี้แหละเราคงได้เห็นวีรกรรมวีรเวรของแชงค์แน่นอนนะครับเพราะช่วงนี้เรียกได้ว่าแชงค์นั้นนะครับก็เคลื่อนไหวตัวเองยับยับเลยไปต่อที่อันดับที่ 5สำหรับชาลอตลินลินหรือว่าบิ๊กมัมค่าหัว 4,388 ล้านเบรีเรียกได้ว่าแม่ใหญ่บิ๊กมัมนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจรสลัดสุดเก๋าเลยล่ะที่อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยของร็อกนะครับแต่นั่นแหละครับก็ที่อยู่มาในยุคสมัยของร็อกนะครับสร้างกลุ่มตัวเองมาจากบรรดาลูกๆของตนเองเนี่ยครับแต่ผมแอบเสียดายนะบิ๊กมัมถือว่าเป็นตัวละครที่มันเก่งแหละแต่นะครับบทบาทนั้นถือว่าน้อยหมายถึงว่าบทบาทนั้นไม่ค่อยอวยในตัวของบิ๊กมัมสักเท่าไหร่จึงทำให้หลายคนนั้นก็มักพูดว่าบิ๊กมัมเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเมื่อเทียบกับจักรพรรดิคนอื่นแต่จริงๆเก่งนะครับแค่บทนั้นไม่ค่อยอวยในตัวของบิ๊กมัมแต่ถือได้ว่านะครับก็สร้างวีรกรรมมานานกับค่าหัวระดับนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรไปต่อที่อันดับที่ 4สำหรับไคโดค่าหัว 4,611 ล้านกับอีก 100,000 เบรีก็ไคโดนั้นนะครับจริงๆเนี่ยก็สร้างเรื่องสร้างราวมาตั้งแต่ก่อนเป็นโจรสลัดแล้วเนาะถูกฝั่งรัฐบาลโลกจับไปแล้วจับไปอีกนะครับบางทีหิวข้าวหาข้าวไม่ได้ก็ขอให้ถูกจับไปขอไปกินข้าวนะครับของกองทัพเรือให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหนีออกมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีซนะครับสร้างวีรกรรมต่างๆมามากมายจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่เขานั้นจะค่าหัวระดับนี้ไปต่อที่อันดับที่ 3สำหรับคาซาสึกิหรือว่าพลเรือเอกอาคาอินุค่าหัว 5,000 ล้านเบรีนะครับก็อาคาอินุนั้นเป็นจอมพลเรือของกองทัพเรือนะครับซึ่งจะมีระดับ 5 ดาวค่าหัวก็จะอยู่ที่ 5,000 ล้านเบรีอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเพราะว่าจอมพลเรือนั้นสามารถสั่งการทหารได้ทั้งกองทัพเรือและก็หน้าที่หลักๆก็คือจับกุมนะครับพวกโจรสลัดนี่แหละครับไม่แปลกที่องค์กรคอสกิลของบากี้นั้นจะตั้งค่าหัวอาคาอินุนั้นสูงที่สุดแล้วนะครับของฝั่งทหารเรือเพราะว่าเป็นตัวอันตรายมากที่สุดนะพวกเขานั้นสามารถเด็ดหัวอาคาอินุได้เท่ากับว่าพวกเขานั้นนะครับก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นไปต่อที่อันดับที่2สำหรับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวค่าหัว 5,046 ล้านเบรีเป็นอีกหนึ่งยุคสมัยเก่านะครับที่มีฝีมือระดับเดียวกับโรเจอร์เลยเพียงแค่ว่าไม่ได้ใฝ่หาและกันในการจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชหนวดขาวนะครับถูกเรียกได้ว่าเป็นชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกวันพีชแล้วได้เห็นความสามารถของเขามากมายนะครับอย่างมาสงครามมารินฟอร์ดอันนั้นขนาดป่วยหนักมากแล้วนะแต่ยังสามารถต่อสู้ได้ในระดับนั้นช่วง peak ๆเนี่ยไม่มีใครเอาเขาลงเลยสำหรับหนวดขาวเป็นโจรสลัดหนึ่งคนเลยนะครับที่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีละกันเพราะว่านะครับมีความรักนะครับในกลุ่มของตนเองนะครับไม่ได้กดขี่ข่มเหงใครเมื่อเทียบกับกลุ่มโจรสลัดอื่นและไปต่อที่อันดับที่1นะครับสำหรับโกดีโรเจอร์ค่าหัว 5,564 ล้านกับอีก 800,000 เบรีแน่นอนว่าโรเจอร์นั้นชายผู้เป็นราชาโจรสลัดนะครับเป็นบุคคลที่โคตรอันตรายเลยในมุมมองของฝั่งรัฐบาลโลก เป็นเพราะว่าโกดีโรเจอร์นั้นเกือบไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้แล้วนะครับแต่ด้วยโรคภัยไข้เจ็บของตัวเองและกันจึงทำให้เขานั้นต้องหยุดฝันของตนเองไปนะครับส่วนโรเจอร์ความแข็งแกร่งนั้นเชื่อว่าไม่มีใครมีแบบตั้งข้อสงสัยว่าโรเจอร์เก่งจริงหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันระดับนะครับราชาโจรสลัดยังไงก็เก่งยังไงก็ top นะครับถูกได้รับการยอมรับนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้วยกันเองฝั่งศัตรูฝั่งไหนก็แล้วแต่ต่างยอมรับแหละครับว่าโกดีโรเจอร์เป็นชายผู้ที่เหมาะสมแล้วจะเป็นราชาโจรสลัดในเรื่องวันพีชก็ทั้งหมดนี้เป็น 20 อันดับนะครับค่าหัวที่สูงที่สุดในเรื่องวันพีชอันนี้ก็มัดรวมมาเลยทั้งฝั่งโจรสลัดแล้วก็ทหารเรือนะครับและเชื่อได้ว่าเดี๋ยวจะมีการอัปเดตแน่นอนในอนาคตนะครับและเดี๋ยวเราคงมาทำอีกนะครับอันนั้นก็คือเป็นโจรสลัดล้วนๆเลยให้ทุกคนได้รับชมแต่นี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับและทุกคนคิดว่าค่าหัวของใครนั้นเหมาะสมมากที่สุดว่าเฮ้ยมันควรระดับนี้แหละหรือเพิ่มไปมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ